อสมุดมาไหลปุ๊บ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 หมื่นหนึ่ง ปึ๊บ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักน่าเลิฟน่าไร้ทุกๆคนเลยนะจ๊ะวันนี้มาเจอกันกับเกมสาวญี่ปุ่น ไปวันนี้พาทุนมาที่พันห้าเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าก็ ขอเปิดไปที่ bet แปดสิบละกันที่รัก มา bet แปดสิบว่ายังไงจ๊ะ น้องสาวคนสวย โอ้โห น้องสาวคนสวย scatter ซัดมาสิจ๊ะ ซัดมาแปดหมุนแปดคูณเลยจ้ะ แปดหมุนแปดคูณซัดไปครับผม อือหือรอจัง อ่าฮะสวยดี โอเคนะคะนะคะมีขอบทองหรือไม่จ้า โอ้โห ขอบทองไม่เข้าเลยสิ <laughs> โอ้โหเข้ามาแบบนี้เข้ามาทำผีอะไรจ้าโอ้โหดูดิ คิวเออเจอเคเข้าไปหน่อย เจอสมุดมาไหม ได้ตัวแถมว่ะเพื่อน โอ้โห เงียบเป็นป่าช้าเลยอย่างนี้ เงียบเป็นป่าช้า เลยเออ มีคิวไม่มีว่ะ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยอ่ะ ที่รัก เราจะรอดไหมเนี่ยเอารอดสิจ๊ะ รอดไหมเนี่ยเอาได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้สองพันสามแล้วถือว่าได้ อือหือ ก็ถือว่าได้ก็ถือว่าเด็ดกันนะนะสองพันสามสวยอยู่แต่ไม่อยู่แล้วเบ็ดแปดสิบอะขอไปแม่งซัก สองสี่เลยปะ สองสี่เจ็ดเก้าเลขล็อกประตูใจฉันละบอกไม่ให้จอง สิบคูณสิบจังหวะนี้มาดูซิว่าจะซัดแบบ ยังไงดี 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 ยังไงดีเออแม่งเอ้ย เปิดหัวไปครับผม เปิดหัวไปสิครับผมตอนนี้ห้าพันแล้วจ้าที่รักจ๋า ซัดมา ซัดมาอย่าซัดไปซัดไปอย่าซัดมาซึบ พัวโอ้โห มอไม่น่าขาไซส์สองที่รัก โอ้โหอีหมวย โอ้โหคุณพระ ซัดมาสักทีสิโอ้ เออ โอ้เออสมุดมาไหลปุ๊บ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 หมื่นหนึ่ง ปึ๊บพันเจ็ดปึ๊บไปอีกทีหนึ่งขอบท้องว่ายังไงโอ้โห สองสี่แม่ง เกือบขีดเหมือนกันนะเหลืออีกสามหมุนมอไม่น่าว่ายังไงซอยสามมาเลยมอ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหดูดิ โอ้โหดูดิ บาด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 ยังดีนะยังได้ดอกนั้นนะ ดอกหนึ่งนะที่รักไม่งั้นนะฉันคิดนะอ่ะวันนี้ก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะจ๊ะก็โอ้โหก็พอเยอะอยู่นะสามหมื่นห้าถือว่าเด็ดนะจ๊ะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย